สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม MR.CHAT. TV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft นะครับ Minecraft เวอร์ชันโง่ๆ <laughs> ซึ่งไม่เคยอัปเดตเลยนะครับอ่าตอนนี้ก็วันนี้ครับผมจะมาทำการโยนขวดใน Minecraft ครับหลายคนสงสัยว่าเฮ้ย Minecraft โยนขวดขั้นเทพมีด้วยเหรอ มีครับท่านผู้ชมครับอ่ามันมี <laughs> ไอ้รถขับผ่านจากที่หมายอ่าก่อนอื่นต้องปรับมุมมองธรรมดาก่อนนะครับ ซึ่งตะกี้กูจะกระแดะปรับทำไมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับอุปกรณ์นะครับเราก็จะมีเอ่อฐานหินโง่ๆนะครับอ่าแล้วเราแล้วแล้วแล้วเราก็ต้องเอาขวดมาครับถามว่าเอาขวดจากไหนครับ ขอเสกขวดหนึ่งนะอืมขวดออกมาอ่านี่ <laughs> ได้ขวดนะครับอ่าได้ขวดแล้วนะครับผู้ชมขวดหน้าตาโง่ๆครับขวดเบียร์นะครับ <laughs> ดูดิมันไอ้ยี่ไม่ขวดแล้วผมจะอยู่เออตรงไหนดี อืมเอาไป <laughs> ปรับนิดนึงปรับใครเหรอปรับอันนี้ว่ะ ห้าอ่ามุมมองแบบ เอฟ พี เอส นะครับ อ่าท่านผู้ชมครับ เราทำการโยนขวดเลยนะครับ ให้เราให้โยนขวดตั้งตรงนู้นนะครับอ่า
Surprise, motherfucker.
<laughs> โยนขวดตั้งตรงนู้นอ่าเอาท่านผู้ชมครับ เราทำการโยนขวดแล้ว one two three โอ้โหท่านผู้ชม ขวดขึ้นแล้วครับ โอ้โห ขึ้นแล้วขึ้นแล้วยังไงครับ โอ้โหสูงมาก โอ้โหดูขวดนะครับสูงมาก <laughs> นี่คือมุมมองของขวดนะครับอ่ามุมมองของขวดเอาเร็วครับเอาแล้วครับหูสูงขึ้นมาก อ้าวโหยสูงมากเอาเอาหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วท่านผู้ชมดูแล้วหล่น เย้ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเท่ว่ะไอ้เชี่ยเงากูอยู่นี้ได้ไงเอาเลยครับผมทำการโยนขวดบนหลังหมูนะครับอ่าท่านผู้ชมก็ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับหนึ่ง สองสาม ท่านผู้ชมดูโอ้โหขวดขวดไกลมากโอ้โหขวดซิกแซกได้ครับขวดซิกแซกได้ขวดเลือกครับว่าเออขวดตอนนี้มันกำลังเลือกอยู่ว่าเออจะลงจะลงหลังหมูตัวไหนครับขวดกำลังเลือกอยู่นะครับตัวนู้นครับ อ่าขวดเลือกขวดเลือก อ่าเยส เยสเอาเฮียมึงจะไปไหนเนี่ยอยู่เฉยดิ ไอ้เหี้ยมันจี้เอาท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าจะรักมากถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด sub นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามมาเพื่อดูผลงานนะครับอ่าเอาละครับบ๊ายบายครับ